สวัสดีค่ะ เช้าวันอังคาร สวัสดี FC ทุกท่าน พายุเข้านะคะฝนตกทั้งคืนนะคะ วันนี้ก็น่าจะตกทั้งวันนะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะพาไปดูน้อง แม่บุญเหลือกับน้องบุญรอดนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะฝนตกนะคะ เปียกไหมนะคะ กางมุ้งหรือยังนะคะ เห็นไฟก็มาติดแล้วเนาะยาอาชิติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ เมื่อคืนเนาะ เปียกจังเลยย่าไปดังไฟแล้วบ่
เออ
เอ๊ะเพอเอ๊ะเพอกิน
แล้ว ล้างอันนี้ไว้กินข้าวไว้ไม่ได้กินเมื่อวานนี้บูดเบิด
เออ มุ้งมาแล้ว
ย่างและลอดไฟมา
อ๋อหลอดไฟ
ถ้าว่าได้ลอดไฟไม่ต้องเอามุ้งดอก ถ้าลอดไฟนะมีแต่ย่าว่าเอาของมันกับโง่มันน่ะ
ฮะ
อันมันก็เอาลอดไฟสองรอดไม่ได้ยุ่งได้มันเบา
เออ
มันได้ลอดไฟนะก็มันไปถ่ายนะลอดไฟ
ได้หลอดไฟแล้วก็มีต้องอันนั้นเนาะมีต้องอันมุ้งเนาะ
เออไม่ต้องเอามุ้ง ถ้าได้ลอดไฟแล้วนะ อันมันยุ่งไม่มา
อ๋อ
คุณแม่สาคร
อ๋อ ได้หลอดไฟจากคุณแม่สาคร โอ้โห ฝนตกเราปลูกมะละกอไม่เหี่ยวเลย เพราะว่าฝนตกเนาะ นี่ยังสดชื่น เหมือนเดิมนะคะ FC ลุ้นลุ้นลุ้นเอาใจช่วยแม่ดาว่า มะละกอจะติดไหมนะคะ ปลูกหลายต้นพอสมควร เดี๋ยวมาดูนะคะ แม่บุญเหลือ เป็นอย่างไร โอ้โห นี่ค่ะได้หลอดไฟมาแล้วจากผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ จากผู้ใหญ่ใจบุญคุณแม่สาครนะคะ สาธุขอให้บุญหนุนนำเด้ออุ้ยสองหลอดนะคะ สองหลอดเลยทีเดียว แล้วก็อุ้ยก่อไฟฟิงอุ่นมาก ย่าก็ก่อไฟให้ฝิงนะคะ ไม่เปียกนะคะ ที่นอนไม่เปียกฝนไม่สาดนะคะ โอ้ยนอนใกล้กองไฟจังเลยนะคะ FC เพราะว่าฝนตกมันหนาวเนาะ ฝนตกมันหนาวก็เลยนอนใกล้กองไฟ เป็นไงลูก หนาวไหม หนาวบ่ ฝนตกนะคะ ถึงจะหลังคาสูงแต่ก็ไม่เปียกนะคะ เดี๋ยวแม่เกาให้นะ หนาวไหมหนาวไหมทำความคุ้นเคยกันหน่อย เอา โอ้ยจะทำความคุ้นเคยกันหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ตกใจหลายแท้ นอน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  จะลุกไปไหน จะลุกไปสิเลอ โอ้ วันนี้คงจะไม่ได้ออกไปกินหญ้าแล้ววันนี้นะคงจะได้กินฟางแห้งแหละ เพราะว่าฝนมันตก ย่าก็ก่อไฟให้อย่างอุ่นนะคะ ก่อไฟให้อย่างอุ่นเลยออกไป ข้างนอกนั่นแหละดีแล้วมันจะได้ไม่นอน เก็บฟางขึ้นไปก่อน เดี๋ยวมันจะเหยียบ วันนี้คงจะกินหญ้านะวันนี้นะ นี่นะคะ ไฟก็ก่อให้ตลอดนะคะทั้งกลาง ทั้งเช้าและเย็นนะคะก่อนจะ เอาเข้าคอกแล้วนะคะก็ต้องก่อไฟให้เนาะ เอาเข้าคอกให้ก็ต้องก่อไฟนะคะแล้วก็เช้าย่าชีก็มาก่อไฟให้ ส่วนหลอดไฟนะคะนี่ของคุณแม่สาครนะคะ หลอดไฟ ยุงก็ไม่มีนะคะเรา ที่บ้านแม่ดาก็ใช้หลอดไฟนี่นะคะใช้3หลอดเลยนะ ที่บ้านแม่ดาใช้3หลอดเพราะว่า ให้กล้วยให้กินเลยลูกเอ้ย ยาก โอ้ยอยากไปกินหญ้ายังฝนตกไปไม่ได้ ฝนตกออกไม่ได้นะ นั่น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 เนี่ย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  มันตกลงไปข้างล่างมันจะเปียก เนาะ ฝนตกมันจะเปียกมาขีดออกไปทำไมขีดออกให้หยัง ยากก็มา เบิ้ง ออกไปข้างนอกเลย เดี๋ยวมันก็เหยียบ ใส่ เปียกแล้ว เห็นบ่ เอาออกไปมันก็เปียกแล้วนะ ถ้าโดนขี้แล้วมันไม่กินเด้อ ดมดมดูแล้วก็ เอาขึ้นแผลไปละบัดนี้ เห็ดมันตกลงมามันก็เอาขึ้นไม่แผลแล้ว
แสดงว่าเมื่อคืนนี้ยังไม่ได้กลับน้องนะแค่ไปแบบนี้
เออ
นี่ก็ไม่ต้องกางมุ้งเลย
โอ้ไม่ต้องกางแล้ว
รู้สึกว่า มีคนเอาใจเรื่องวัวเยอะทั้งสวทั้ง เป็นรุ่นๆนะเมื่อเช้านี้ก็ย่าชิกับแอนนะ
เออ
มาอีกพักหนึ่งดาด้ามาอีกพักหนึ่งก็ในบ้านนะ
เออ ทำไมเราตื่นสายจัง
เออ
ฮะ
ธรรมดาป้าดาจะมาก่อนเขาแล้ววันนี้จังว่าป้าดาทำไมตื่นสายจังนะ
โอ้ วันนี้ทำไมตื่นสายจัง
เราอัปเดตนะ อัปเดตเช้าวันนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะเราวัวก็
โอ้ ย
คงสายคงจะอยู่ในนี้เนาะคงไม่ได้ปล่อยนะป้าดา
ไม่ได้ปล่อยแล้วฝนตกทั้งวันพายุเข้า
ฝนตกทั้งวันนะวันนี้
ป้าไทยบ้าน
นะ
ป้าไทยบ้านว่ามันจะรอดไหมมะละกอดาด้าปลูก
ถ้าอากาศแบบนี้รอดอยู่เนี่ย
เหรอ
เพราะว่าฝนตกไง
เนาะ นี่ ปลู
อากาศแบบนี้
กเมื่อวานนี้แต่ก็ยังปลูกไม่หมดนะคุณนะเหลืออีกไม่รู้ว่าจะปลูกตรงไหน มันเต็มพื้นที่
ได้ บางทีเดี๋ยวอาจจะมีต้นไม้ของ ป้าสมบัติที่ปลูกที่นั่นอ่ะอาจจะมาปลูกไว้ที่กองไว้นะ
เออ
แต่ไม่เป็นไรอันเนี้ยเราเสริมได้เรา มันไม่มีลูกมันเป็นตัวผู้เราก็ตัดได้เนาะ
เออ
ปลูกไว้ขอให้
เฮ้ย ไปเราไปหาเห็ดปะ
ก็ อีกประมาณเกี่ยวข้าวมันก็มีลูกมันจะมีตามต้นตรงนี้
เนาะถ้ามันออกลูกเราก็ตำส้มตำตรงนี้เลยเนาะ
เออ
แล้วไงมันมีอยู่ต้นหนึ่งอะที่ 3 ลูกอะ
เออนี่อยู่เพื่อลูกแล้วไง
แต่ก่อนนะปลูกเต็มหมดเลยนะนี่ป้าไทยบ้าน
ก็หน้าแล้งมันแล้งมากไงมันไม่ถ้าเป็นหน้าฝนมันก็
เออ ขนาดปลูกจนติดทุกต้นก็หญ้าป้าไทยบ้านก็รดน้ำตลอดเนาะ
ใช่
แต่มันก็ไม่รอด
มันไม่รอด ดินแบบนี้เวลามันติดแล้วมันก็งามเนี่ยดูฝรั่งเนี่ยเห็นไหม
เออ
ติดแล้วมันก็งามนะขอให้มันได้ติดนะ
วิไปหาเห็ดปะ
เดี๋ยวไปเลยป้ายุงเยอะเดี๋ยวค่อยไป
เหรอ เราไปดูเห็ดกันนะคะ หญ้าก็คงจะเกี่ยวแถวนี้แหละค่ะนี่ คงจะเกี่ยวแถวนี้แหละหญ้านะ เพราะว่ามันฝนตกเรามาดูเห็ดนะ ไม่มีสักดอกค่ะดูแล้วไม่ออกเลย โอ้ ข้าวเรางาม แต่ก็งามเป็นหย่อมๆเนาะ อุ้ยเดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นอยู่นะ มองไปทางไหนก็เขียวไปหมดเลย ข้าวเขียวขจี สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ มองไปทางนู้นนะคะก็มะละกอที่ดาด้าปลูกไว้เนาะ ดกนะคะทุกต้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะดกทุกต้นเลยเด้อนี่ ที่แม่ดาปลูกไว้นะคะ แม่ดาชอบปลูกนะ ปลูกแล้ว แถวข้างบ้านย่านั้นก็กำลังเป็น